ฝนตกขนาดนี้เราก็ยินดีที่จะไปส่งนะครับกับเจ้า CLS 300D นะฮะนี่คือรถสไลด์ไปเลยวันนี้เราไปส่งที่หัวหินนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันที่หัวหิน ครับสวัสดีครับครับแล้วเราก็ได้มาอยู่ที่หัวหินนะครับบ้านลูกค้านะครับครับสวัสดีครับพี่ตีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตีครับ
ครับผม วูดดี้คุณวูดดี้สอบถามลูกค้าหน่อย
พี่ตีครับรถคันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สวยถูกใจเลยครับ
<laughs>
เล็งมานานแล้ว
เป็นรุ่นพี่แถมอุดหนุนกันไม่ต่อนะคำเลยนะฮะพี่ตีครับ
ก็มาได้ที่เนี่ยคันนี้ต้องได้ที่เนี่ย
นี
ดูแลดี
่ ขอบคุณครับ
วุฒิ959
เอาถามต่อฮะเอาอวยพรพี่ตีดีกว่า
ครับครับ
เนาะ
ไหนไหนไหนก็มาถึงนี่แล้วก็หัวหินถิ่นมีหอยเนาะ
ได้ไป
<laughs> ครับผมก็ขอให้รถคันนี้นะครับนำพาแต่สิ่งดีๆนะครับเงินทองไหลมาเทมาการงานเจริญรุ่งเรืองขอรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับพี่ตีครับ
ได้ ขอบคุณครับ เช่นกันนะครับเช่นกัน
ครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากนะครับพี่ตี
คร
คั
บ
ครับครับ
รับผมสวัสดีครับ
ครับ
แล้วก็นี่ฮะมีดอกไม้มาแสดงความยินดีด้วยเนาะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคนะครับอย่าลืมนะครับรถสวยรถดี Woody959 Goodcar ครับ